นึกให้เสมอเลยว่าเวลาทำอาหารเนี่ยที่ลูกค้ามากินเนี่ยเขาไม่ใช่ลูกค้าเขาคือพี่น้องเราเขาคือพ่อแม่เพื่อนเราต้องทำดีๆต้องตั้งใจ ก๋วยเตี๋ยวเรือผมอยากให้เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือหมู่บ้าน <laughs> จะมีคนเฒ่าคนแก่มีเด็กอะเดินมากินกันอะไรเนี่ยผมก็ happy กับมันเนี่ยก็ไม่ได้มองหายอดอะมองหาความตั้งใจ ของเราที่เราทำให้คนกินดีกว่ายอดอะ เคยได้มาเยอะแล้ววันละแสนก็เคยได้มาแล้วอันนี้วันแรกเปิดได้แปดร้อยแต่มามองชามก๋วยเตี๋ยวแล้วมันภาคภูมิใจอะซดน้ำหมดเกลี้ยงอะไรเงี้ยเด็กมาเงี้ยเล็กๆกินชามละห้าสิบสองชามอย่างเงี้ยถ้ามันไม่อร่อยไม่กินหรอกเด็กอะเด็กมันไม่เสแสร้งเลยนะเอาว่าจริงว่าเด็กมันไม่มีเสแสร้งผู้ใหญ่ถามว่าอร่อยไหมผู้ใหญ่บอกอร่อยบางทีในใจมันก็ไม่อร่อยแต่กูตอบเพื่อมารยาทแต่เด็กแม่งไม่มีคำว่ามารยาทหรอกเด็กมันตอบด้วยความจริงใจมาพฤติกรรมมันบอกเลยเฮ้ยมันกินสองจานเลยอะอร่อยอะแค่นี้เราก็หายเหนื่อยอะส่วนเงินมันก็อยากได้บ้างแต่ว่าเราก็คิดว่าสิบห้าบาทมันก็พอพอได้ วัตถุดิบก็ไม่ได้กาไก่ก็เนื้อก็เป็นชิ้นๆลูกชิ้นลูกชิ้นเนื้อก็เกรดอย่างดีเลยโลร้อยเจ็ดสิบเนื้อตอนนี้นะมีเนื้อสดเนื้อเปื่อยมีม้ามีขอบมีเอ็นเนี่ยไปคราวนี้จะไปดูลิ้นมาแล้วจะเพิ่มลิ้นไปคุยราคาเขาก่อนเครื่องปรุงของก๋วยเตี๋ยวในหม้อที่ผมใส่มันแพงหน่อยแต่ผมดูแล้วว่าเอออร่อยน้ำหมดชามนี้เราก็ภาคภูมิใจแล้วน้ำซุปไม่ต้องหวานมากไม่ต้องเค็มมากฮะแต่มันต้องหอมอ่ะอุณหภูมิในการเปิดก็ต้องรู้ด้วยไม่ใช่เอาแต่เร่งอย่างเดียวเลยน้ำก็จะหวดรสชาติก็จะเปลี่ยนแปลงไปอ่ะสมุนไพรพื้นฐานประมาณสิบสองอย่างโป๊ยกั๊กอบเชยก้านพลูชวนเจียวเห็ดหอมลูกกังวานใบกังวานหญ้าหอมเกลือแล้วก็ซอสซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำซอสฝาเขียวซอสสูตรหนึ่งเนี่ยครับพี่ที่มันอยู่ในนั้นแต่ละอย่างที่บอกไปอ่ะมันมีคุณภาพที่ไม่เหมือนกันมีความหอมมีรสชาติที่ไม่เหมือนกันเลยมันทำให้น้ำซุปเราหอมมันซดไปแล้วมันรู้อ่ะเดินผ่านหน้าร้านนี่ยังรู้เลยว่าหูมันหอมอย่างข่าเนี่ยข่าเหลืองอ่ะก็ไม่มีใครใช้กันนะน้อยร้านที่จะใช้สีมันจะออกเหลืองๆอ่ะมันก็เหมือนเหมือนเหมือนข่าแต่มันแตกแขนงไปอ่ะวันอีกพันหนึ่งกลิ่นมันจะแรงตอนแรกก็ไม่รู้จักข่าเหลืองผมก็ไปถามปู่ย่าตายายคนที่ทำก๋วยเตี๋ยวมาตั้งแต่หนุ่มๆสาวๆนะเราบอกใส่ดูดิแล้วมันจะดับกลิ่นคาวของเนื้อแล้วทำให้หอมที่ลูกค้าทานเข้าไปครับมันจะมีสมุนไพร เป็นผงที่ละเอียดมันจะอยู่ในนั้นเลยฮะบางร้านอาหารคนทั่วไปนี่เขาใช้แค่คั่วแต่ผมนี่คั่วด้วยบดด้วยบดเป็นผงเลยฮะอย่างผงพะโล้เนี่ยบีทำไมเขาบดมาเป็นผงอะเพราะว่าเขาคิดค้นมาแล้วผมก็นั่งไปนั่งมองไอ้เหี้ยผงพะโล้ไม่งเป็นผงเลยเว้ยเครื่องเทศกูผมก็มาไอ้เหี้ยเราจะไปตำทำไมเรามีเครื่องบดก็บดแม่งไปเลยบดแล้วละลายกับน้ำไปเลยมันจะละลายกับน้ำออกมามากกว่าแล้วใส่ไม่ต้องมากไม่ต้องเกินไม่เอาจนหอมเวอร์ผมไม่ได้ใส่เยอะไม่ได้ใส่น้อยผมใส่ให้มันพอดีกับน้ำอย่าให้คนลิ้มชิมน้ำเข้าไปแล้วมันมันหอมจนหวานเข้าไปข้างในเลยครับเวลาคนมาทานเขาจะรู้เลยว่าเออไอ้นี่ทำเครื่องเทศเอง ผมชอบคุยพระเฒ่าผู้แก่ผมชอบคุยคนอายุมากๆอ่ะเราไปคุยกับคนที่เขารู้อ่ะขอบคุณเขายกมือไหว้เขาเขาก็จะบอกมาจับคนนู้นมารวมคนนี้เอามารวมกันพอมารวมปุ๊บมันก็ยังไม่ลงตัวพี่เพราะว่าสิ่งที่เขาบอกเราใส่อะไรมันอาจจะไม่เท่ากันอ่ะเราก็จะจำและดัดแปลงเพราะว่าเครื่องเทศแต่ละตัวมันมีพลังความหอมของมันที่แตกต่างกันผมก็ลดตัวนู้นเพิ่มตัวนี้ตัวนั้นตัวนี้นี่จนมาเป็นสูตรของผมก็เช่นข่าเหลืองเนี่ยผมไม่นึกว่ามันจะมีนะนึกว่ามีข่าอ่อนทั่วไปธรรมดาอะไรทั่วไปธรรมดาเงี้ยแล้วอีกตัวผมบอกไม่ได้ที่บอกไม่ได้เป็นเครื่องเทศที่ว่าหายากมากหายากมากมากๆเลยฮะแล้วแพงมากนะแต่ผมไม่ได้สนใจอะถ้ามันทำแล้วมันอร่อยแพงมันอร่อยผมก็ซื้อมาชั่งเองตวงเองอะไรเองทุกอย่างต้องชั่งนะคนสมัยก่อนก็ใช้มือหยิบจับจับจับมือหยิบบางทีมากมันน้อยมันใช้ความรู้สึกเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันมาไกลแล้วผมก็ต้องชั่งเพื่อมันจะได้มาตรฐานอย่างเดียวนะฮะที่จะทำให้ลูกค้ากลับมากินเราได้ ครั้งหนึ่งกินรสชาตินี้ครั้งที่สองก็ต้องกินรสชาตินี้ครั้งที่สามก็ต้องกินรสชาตินี้ ส่วน คนที่จะ ไม่กลับมาก็เรื่องของเขาแต่ถ้าเกิดมาทานเราทุกครั้งก็คือรสชาตินี้ บางคนอาจจะชมอร่อยเลยนะบางคนชมไม่อร่อยเราก็ต้องขอบคุณเขาเพราะลิ้นใครมันลิ้นมันเราต้องเข้าใจเขาเราต้องขอบขอบคุณเขาที่เขาบอกซอสเราก็ใช้พริกหัวเรือเกรดดีแล้วก็มีน้ำมะขามมีน้ำส้มมีน้ำปลามีเกลือน้ำตาลทรายใส่เข้าไปอีกปรุงให้ได้เท่ากันเป็นน้ำซอสเผ็ดมาก่อนเลยแล้วก็เปรี้ยวหวานเค็มตามมาใครมากินก็ได้รสชาตินี้ไปเผ็ดน้อยเผ็ดมากอยู่ที่เราหยอดน้ำซอสเข้าไปซอสเราใส่พริกไปเผ็ดอยู่แล้วสมมติลูกค้ามาบอกว่าเผ็ดน้อยเราก็ใส่แค่หน่อยเดียวพอแต่ใครที่ชอบกินรสจัดๆเงี้ยเราก็ใส่เต็มกำลังเลยบอกได้สั่งได้ครับเราก็จะดูก่อนลูกค้าเข้ามาเนี่ยว่าคนแก่หนุ่มสาวเด็กก็จะไปถามเลยว่าพี่กินรสจัดไหมถ้าบอกว่ากินรสจัดเราก็เอารสชาติร้านเป็นหลักเลยคนรู้มาถึงเนี่ยเขาจะบอกเลยเผ็ดน้อยนะเผ็ดมากบางคนก็ไม่ใส่พริกไม่ใส่พริกคือไม่ใส่ซอสเลย ส่วนกะทิมันก็จะทำให้หวานกะทิผมไม่ได้ใส่เป็นในหม้อเลยนะพี่เห็นไหมผมจะปรุงข้างนอกเพราะว่ามันจะหอมกว่ากันเยอะถ้าพี่ใส่ไปในหม้อความร้อนมันทำให้กะทิแข็งกระด้างอ่ะแต่ก็ใส่ใหม่ๆสดๆมันจะหอม
ที่ตั้งร้านตรงนี้
ซอยวังหินสามสิบสี่หรือโชคชัยสี่ซอยห้าสิบเอ็ดเข้าได้สองทางเลย มันอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางซอยเลยมันเป็นซอยทะลุผ่านกันได้วังหินสามสี่กับโชคชัยสี่ซอยห้าสิบเอ็ดที่จอดรถผมก็มีโกดังเป็นที่จอดรถให้ลูกค้าของผมรถยนต์นี่หกคันหกคันโหถ้ามอไซค์นี่ก็จอดได้สามสิบกว่าคันนะเบอร์โทรครับศูนย์ เก้า สี่ สี่ เก้า หก สี่ ศูนย์ สี่ แปดครับแปดโมงครึ่ง
ถึง
หกโมงเย็นเตี๋ยวเรือเตี๋ยวนะคำว่าเตี๋ยวเตี๋ยวเรือนายเอ๋ เฟซบุ๊กก็พิมพ์เข้าไปเลยครับก๋วยเตี๋ยวเรือนายเอ๋สาขาเก้า
แล้วทำไมมีสาขาเก้าด้วย
สาขาเก้าเนี่ย มันเริ่มต้นจากผมเปิดวันที่เก้า สาขาเก้าต่อไปอ่ะผมจะมีสาขาแปดต่อไปมีสาขาเจ็ดมันจะไล่ไปหาสาขาหนึ่งผมทำอะไรอยากมีเป้าหมายถ้าผมมีสาขาหนึ่งแล้วไงแล้วเมื่อไหร่มันจะไปสาขาเก้าวะเราเล่นเล่นสาขาเก้าก่อนเลยกูมาถึงเก้าแล้วกูมาถึงยอดกูแล้ว แล้วต่อไปก็ค่อยไล่มาแปด เจ็ด หก ห้าก็ไล่ไปเรื่อยๆ
เริ่มทำอาหารจริงจังตอนไหน
เมื่อ สิบปีที่แล้วอ่ะผมไปเปลี่ยนไตมา พอเปลี่ยนไตมาปุ๊บก็นอนอยู่เราอายุตอนนั้นประมาณสี่สิบก็จากคนขับแท็กซี่มาจนมี pet shop มีเงินมีฮาร์เลย์มีรถสปอร์ตขับเปลี่ยนไตเสร็จพอร่างกายมันดีขึ้นปรับเข้ากับไตใหม่ได้อะไรได้เงี้ยเอ้ยสี่สิบเองนี่หว่าเย้ยชีวิตกูจะจบแค่ตรงนี้เหรอวะเนี่ยก็เลยเปลี่ยนใหม่ตั้งเป้าใหม่ผมชอบทำอาหารพี่ทำร้านอย่างที่เราอยากมีทำอาหารอยากที่เป็นตัวตนของเราเริ่มคิดค้นอาหารเริ่มดูเมนูดูร้านนู้นร้านนี้ไปชิมพัทยาบินไปเชียงใหม่ไปกินกลับมามันไม่ใช่ตัวตนเราชอบทำอาหารแบบเถื่อนๆรสจัดๆเครื่องครบๆวัตถุดิบต้องทำให้ดีก่อนจะออกไปให้ลูกค้าก็เริ่มมาทำร้านอาหารรสจัดอาหารไทยแล้วก็เป็นเมนูใหม่ๆที่เราคิดขึ้นมาเองอย่างไก่ยาจกไก่นรกแตกอย่างเงี้ยเป็นเมนูที่ว่าเราประยุกต์ขึ้นมาเองเป็นชื่อของทางร้านเองอะไรเองเงี้ยแปดปีเปิดมาแปดปีนะปุ๊บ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 เจอโควิดก็เซไปพักนึงแล้วก็เป็นโควิดนอนอยู่หกเดือนพอเปิดโควิดได้มาใหม่ปุ๊บเซ้งร้านนั้นให้เพื่อนทำก๋วยเตี๋ยวดีกว่า
ไม่อยากทำใหญ่ๆแล้ว
แม่ไม่อยากใหญ่แล้วมันปวดหัวมากฮะแล้วค่าใช้จ่ายมันเยอะแล้วมันมันไม่ได้สนุกเหมือนอย่างนี้ฮะ อย่างนี้มันได้ทำด้วยตัวเองทุกชามมันได้ลงมือเองอ่ะอย่างนั้นมันลูกน้องพึบพับไปหมดเลยอาหารมันหลายหน้า แล้วมันก็ต้องคอยมานั่งคิดด้วยว่าอาหารเหลือตัวนี้เอาไปทำอะไรดีหมูเหลือไก่เหลือปลาเหลือต้องเอาไปประยุกต์ไปทำอะไรโอ้โหวันๆคิดแต่ปวดหัว ไปซื้อของที่ตลาดนี่ก็ต้องเช็คดูว่าไอ้นี่ราคาแพงไปเปลี่ยนเป็นตัวนี้วัตถุดิบแต่อย่างเงี้ยเราทำมันสนุกกว่ามันไม่ต้องปวดหัวอะไรมากขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ในบ้านไปเรื่อยๆนี่มันสบายไม่หนักเงินมันไม่จำเป็นละได้พันกว่าบาทได้ happy มากเลยแล้วเราก็มีเวลาที่จะคิดทำอีกหลายอย่างให้คนเข้ามาแล้วรู้สึกว่า คุ้มคุ้มและอิ่ม